สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Vespa 300 มาติดฟิล์มใสกันรอยกับเราบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ดูความเงาความใส หลังจากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยคุณภาพสูง จากแบรนด์ STEK นะครับนี่ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มชิ้น หลักๆกันเลยนะครับว่า เจ้า Vespa 300 คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยจุดไหนบ้างนะครับ แล้ว เราเก็บงานกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากชิ้นด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นบังลมซ้ายขวา แน่นอนครับ เราแยกเป็นคนละชิ้นกันนะครับ ในตัวลิ้นกลางนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู บังลมมันก่อนนะครับ ตัวชิ้นบังลมนี้นะครับติดเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวกัน มีการพับเก็บขอบได้รอบตัวนะครับ ซ่อนขอบฟิล์มได้มากที่สุด นะครับ ลองดูงานนะครับว่าอันนี้เป็นรอยมือนะครับ สวยเงางาม นะครับผมเก็บซ่อนขอบฟิล์ม ให้ได้มากที่สุด ด้านขอบนี้เราจะซ่อนอยู่ในคิ้วตัวนี้นะครับ ส่วนตัวขอบ ไฟเลี้ยวเราก็ซ่อนเข้าไปข้างในด้วยเช่นกันนะครับ รูปนี้ไม่สะดุดขอบฟิล์มเลยนะครับ แต่ตัวไฟเลี้ยวนี่ก็ติดให้ด้วยนะครับ แต่ไฟเลี้ยวนี้ก็จะมีขอบฟิล์มอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นนะครับนี่นิดนึงนะครับ ส่วนด้านล่างของบังลมหน้าก็ซ่อนขอบฟิล์มไว้ในร่องนี้นะครับ ติดยาวเป็นชิ้นเดียวกันไปถึงใต้บังโคลนข้างในเลยนะครับ นู้นเลยนะครับนี่ ถัดมาก็เป็นด้านล่างนะครับ เป็นชิ้น ใต้ท้องแล้วก็ติดให้ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็มาเป็นบังโคลนหน้า อันนี้ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนะครับ ชิ้นถัดมาก็พวก หน้าจอไฟหน้าก็ติดตั้งให้ด้วย แล้วก็เป็นเก๊ะตัวนี้ติดพับเก็บขอบไปด้านในนะครับ แล้วก็ ชิ้นใต้เก๊ะตัวนี้ก็ติดให้ด้วย ชิ้นที่วางเท้า แล้วก็ชิ้นตัวคอนโซลกลางตรงนี้ก็ ติดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่อันตรายมากๆครับ เพราะว่า จะสัมผัส เท้าของผู้ขับขี่เนี่ย เป็นประจำอยู่แล้วเมื่อเราได้ขับขี่นะครับ เพราะเท้าเราจะวางบริเวณนี้ใช่ไหมครับ โอกาสพวกนี้จะโดนได้ง่ายนะครับ ในร่องนี้ก็ติดให้ด้วยนะครับ ติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ อันนี้เราใช้ คอมพิวเตอร์เครื่องตัดในการตัดฟิล์มนะครับ นี่เราตัดด้วยแบบคอมพิวเตอร์นะครับในร่องนี้ แล้วก็ชิ้นถัดมานะครับ ชิ้นตัว เขาเรียกว่าอะไรแก้มท้ายหรือเปล่าตัวถังท้ายเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ ติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าชิ้นนี้ เรามีแบบด้วยคอมพิวเตอร์แต่ว่า ในแบบเนี่ยเขาจะมีรอยเว้าต่อตรงสันตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น สันโหนกที่ค่อนข้างสูงแล้วก็หักมุมค่อนข้างเยอะ เลยต้องมีแบบเพื่อเว้าของเขานะครับแต่ว่า ผมเคยติดรุ่นนี้ไปแล้วแล้วสามารถติดเป็นชิ้นเดียวกันได้แต่ว่าเป็นการขึ้นมือหรือ freehand นะครับ ลูกค้าก็รับได้อยากให้เป็นชิ้นเดียวกันมากกว่า แล้วก็ติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ก็คือนี่ครับเริ่มจากด้านหน้านี้ ต่อแค่ตรงนี้นะครับคือซ้ายขวาแค่นั้นเองครับเป็นชิ้นเดียวกัน ขอบฟิล์มผมก็พับเก็บไปในร่องทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนี้ก็พับไปด้านล่างยัดไปด้านในนะครับก็ต้องมีการถอดนะครับพวกนี้ต้องถอดแต่ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับตัวนี้สามารถมีเก็บอยู่มีระยะของเขาอยู่ เราสามารถใช้เครื่องมือพิเศษยัดกดลงไปได้ครับ ส่วนตัวนี้เราถอดออกมาครับไม่ยากก็พับไปด้านในนะครับ แล้วก็ชิ้นใต้ ตัวถังนี้ก็ติดด้วยนะครับ นี่เรียบร้อยสวยงามนะครับพับเก็บขอบ แทบจะ 100% เลยนะครับมาดูวนกลับมาดูชิ้นนี้นะครับส่วนด้านในนะครับเราก็ทำการพับเก็บไปใต้ยูบ็อกนะครับนี่ชิ้นนี้นะครับพับเก็บไปด้านในเลยนะครับ คือไม่เห็นขอบฟิล์มเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับว่าลูกค้ามารับรถเนี่ย หาขอบฟิล์มชิ้นนี้ไม่เจอเลยนะครับ เราซ่อนไปทั้งหมดชิ้นตรงไฟเลี้ยวนี่เราก็ซ่อนไปด้านใน เราจะมีการถอดไฟเลี้ยวออกน็อตแค่1ตัวนะครับถอดแล้วดึงออกมาถอดปลั๊กแล้วก็พับฟิล์มไปด้านในแค่นั้นเองนะครับ ไฟท้ายก็เช่นเดียวกันชิ้นตัวติดกับไฟท้ายนี้ แล้วก็ซ่อนเก็บขอบไปด้านในทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาจอยมาต่อกันตรงกลางซ้ายขวา สรุปคือชิ้นท้ายนี่เราติดแค่2ชิ้นก็คือเป็นชิ้นเดียวกันอย่างละชิ้นซ้ายขวาไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด เพื่อความเรียบร้อยและสวยงามนะครับ ส่วนในร่องตรงนี้นะครับ ผมก็เว้า ทุกส่วนเลยนะครับเว้าแล้วก็พับไปด้านในด้วยนะครับไม่ใช่แค่เว้าแล้วทิ้งเลยเว้าแล้วก็จะพับไปด้านในเก็บซ่อนขอบฟิล์มด้านใน รูปไม่เจอขอบฟิล์มนะครับนี่เก็บทั้งหมดเลย ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับติดให้ด้วย หากท่านใดที่ใช้เวสป้าไม่ว่าจะเป็น150 125 150 300 ก็ สนใจที่จะติดฟิล์มใสกันรอย สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆได้นะครับ ผมน้องป๊อปยินดีให้บริการนะครับวันนี้ก็ขอฝาก ผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ